<laughs> วันนี้ครับผมมีเกมสนุกสนุกเล่นง่ายๆเล่นในครอบครัวกันมาแนะนำให้เพื่อนๆได้เล่นด้วยกันนะครับอ่ะวิธีการเล่นนะครับก็คือให้เราผลัดกันพูดชื่อจังหวัดในประเทศไทย ประเทศไทยมีกี่จังหวัดคะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
โอเคเจ็ดสิบจังหวัดนะครับเราผลัดกันพูดจะได้กี่คนก็ได้เหมือนกันเราเล่นกันสามคนป๋าน้องแล้วก็แม่ติ๊บที่อยู่หลังกล่อง
แม่ ทีหลังก่อน
นะครับโอเคเราจะผลัดกันพูดถ้าเกิดใครคิดไม่ออกก่อนอ่าประมาณสิบวิก็ได้ก็จะแพ้ไป
เพราะว่าจังหวัดมันก็จะคิดยากหน่อยสิบวิ
ใช่ ยิ่งไปหลังๆมันจะยิ่งนึกไม่ออกมันห้ามซ้ำกัน
ก็เลยให้นานหน่อย
วิดพื้นสิบครั้งใครแพ้
ใช่ ฮะ
ได้ค่ะจัดไป
ฮะ อ่าแล้วก็หาผู้ชนะเลิศเลยก็คืออ่ะเรามีสามคนใช่ไหมใครแพ้ก่อนก็ออกไปก่อนแล้วก็เหลือสองคนก็ดูจนกว่าจะไม่ได้
อ๋อ แล้วสองคนจะต้องเล่นใหม่หมดเลยไหมคะ
ก็ไม่ไม่ก็ก็คือต่อเดิมไปนั่นแหละโอเคอ่ะอ่าช่วยกันจำช่วยกันดูนะว่าอะไรบ้างมาเรามาลองเล่นกัน
ใครพูดซ้ำก็ช่วยกันจำด้วยนะคะ
โอเคมาใครเริ่มก่อน
โอ้น้อง
ให้เด็กก่อนให้เด็กเริ่มก่อนตามอายุแล้วกันตามอายุอ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
เริ่มเลย
สงขลาค่ะ
ยะลา
นราธิวาส
ปัตตานีค่ะ
อืมตรังเราออกมาทางใต้กันก่อนแล้วเนาะ
พัทลุง
โคราชค่ะ
โอ้โหไปไปไกลเลยภูเก็ต
สุราษฎร์
กรุงเทพค่ะ
กระบี่
พังงา
ชุมพร
เอ่อประจวบเอา
หนึ่ง
เพชรบุรี
ขอนแก่น
สมุทรสาคร
เชียงใหม่
เอ่อ
สิบ
บึงกาฬ
สมุทรสงคราม
เชียงรายสิบ
เลย
สิบ
สมุทรปราการ
พูดแล้วไหมอ่ะ
<laughs> สมุทร ยังยังป่าครบสามสมุทรไง
<laughs> ลำปาง
ลำปางแล้ว
สิบ เก้าแปด
ช้าช้ากว่านี้ช้ากว่านี้
เชียงใหม่
เชียงใหม่ไปแล้วเอาอีกเอาเร็ว
ไม่เอาแล้วค่ะ สิบเก้าแปด
เนี่ย
เจ็ด
อะไร
หก
กระบี่
ใกล้ใกล้กรุงเทพอะไรก็ได้
ห้า
ใกล้กรุงเทพ
เอาที่น้องเต็งอยู่น้องเต็งอยู่อะไร
สี่
สะสะอะไร
อ่ะ ฉะเชิงเทรา
เฮ้ย
เออใช่อ่ะต่อไป
เอาน้องคิดไว้
หนึ่ง สอง
สิบ
อ่ะนครปฐม
เก้าลำพูนสิบ
ประจวบ
ไปแล้วค่ะ
เก้า
ประจวบ
แปด
ชลบุรี
เออได้สิงห์บุรี
โอเค
มีด้วยเหรอ
น่าน
นาน
ฮะ
สิบเก้า
เร็ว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 
จันทบุรี
อ่ะแพร่
ระยอง
ชุมแพเป็นไหม
ชุมแพไม่ใช่
ไม่ใช่ชุมแพไม่ใช่ใกล้ๆเออเมื่อ
ระนอง
เออได้ได้พ่อแม่ระยองไปแล้ว
กี้อ่า ระนองระนองได้ลองยะลาอ๋อไม่ใช่ไปแล้วเอ่อตราด
เอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
ไม่ติบหนึ่งสองต้องกดดันสาม
สอง
น่านไปยังน่านไปแล้ว
สี่ไปแล้วสี่
ห้า
ห้าหก
หก เจ็ด
เจ็ด
เฮ้ย
แปด
แปด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้า
เก้าสิบ
นครพนม
เอ้ยทันถือว่าทันอ่ะน้อง
นนทบุรีไปยัง
นนทบุรี
นนทบุรี
เหมือนจะยังอ่ะนนทบุรี
ยังอ่ะอ่ะ
นนทบุรี
อ่ะ
ปราจีนบุรีอ่ะ
หนึ่ง
โอ้กดดันกดดัน
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
นครศรีธรรมราช
ไปแล้ว
โคราชโคราช
ยัง
โคราช
เอานุ่น
โคราชไปแล้ว
เราพูดแล้ว
นครราชสีมาโคราชนครศรีธรรมราชอยู่ภาคใต้
เฮ้ยจริงเหรอเออนครใต้ยังไม่เหรอ
อ้าวอ้าว
เราข้ามมาได้ไง
รู้สึกว่าเอา
อ๋อยังแม่พัทลุงอ่ะโอเคน้องมา
ยัง
อืม
สิบ
นนทบุรี
เก้า แปด
อืม
เจ็ด
อะไรอ่ะแล้วหมูได้อยู่ที่ไหนอ่ะ
หมูเด้งอยู่ไหน
นี่ชลบุรีไม่ได้ชลบุรี
ชลบุรี
เอาไปแล้วยังชลบุรี
เอาไปแล้วลองตอบแล้ว
ถ้าเราของชลบุรีเหรอ
ใช่เขาตอบเอง
แปด
เอ่อเอ่อพัทยา
พัทยาไม่ใช่
พัทยาอยู่ชลบุรีพัทยาชลบุรีพัทยาเป็นอำเภอ
อ้าว กรุงเทพมีตรงโซน
เจ็ด
ลูก
ฉะเชิงเทรามีอะไรบ้าง
หก
ลูก
มีอะไรบ้างฉะเชิง
ห้า
เทราคืออะไรอ่ะ
สี่
ลูก ลูกขึ้นออกไหม
สาม
นครอะไรนครพนม
เอาแล้วไม่เอาแล้วใช่ไหมไม่เอาแล้วรู้สึก
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
นครอุบล
อุบลเอออุบลอุดร
เอออุบลอุบลราชธา
อุดรอ่ะตรงนี้ อุบลมาแล้วอุดรแล้วอ่ะสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เก้า
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
มหาสารคาม
เอ้ย
กำแพงเพชร
เออ
เอ้ยมุกดาหาร สิบ เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปด
เจ็ด
เจ็ด หก ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยโสธร
สี่ โอ้ย
อืม
อุตรดิตถ์
ฮะ
อุตรดิตถ์ได้
โอ้ ย
สิบ
ศรีสะเกษอืมเอาเอาเอาโอ้ยเมืองช้าง
สุรินทร์ สิบ
เรียน
เก้า
ลำพูน
เมืองลิงเมืองลิง
เมืองลิง
เมืองลิงอะไร
เมืองลิงอะไรเมืองอะไร
ลบลบอะไรลบไป
ลพบุรี
เออลพบุรีเอาแล้วบอกน้องเราเองไม่ได้งามไส้
เออ สิบ เก้า
เก้า
แปด
บุรีรัมย์
เจ็ด
บุรีรัมย์
เออเออ
อ่ะอ่ะสี่
เดี๋ยว
เก้า
เก้า แป
แปด
ดเจ
เจ็
็
ด
ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หก
หก
ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ
หนึ่ง่
งศูนย์
หมดเวลา
เอาแม่วิดพื้น
แม่ติ๊บแพ้อ่าไม่ต้องวิดก็ได้ไปอ่าถือว่าแพ้ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอเค
ห้า
ระหว่างนี้
หก
น้องต่อ
เจ็ด
แปด
แปดเก้า
เก้าสิบ
สิบโอเค
อ่ะ น้องต่อ
ปทุมธานี
เอ้ยได้อยู่เฮ้ยใช่ไหมจังหวัดปทุมมีไหมเออมีอ่ะโอ
มี
หนึ่ง
เค
สอง
ตากตากเมื่อ
สาม ตัดไป
เฮ้อ
กี้ตอนแรก
แล้ว
อะไร
ตราดตอนแรกตราดอันนี้ตาก
ตากอะไร
ตากจังหวัดตากอ่ะที่เขาเล่นมุกกันอ่ะอ้าว
เอา สิบ
เชียง
เก้า
เก้า
เออละนอง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ระยอง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
นองยอยาลาไปหมดแล้ว สิบ
สิบ
เก้า
เก้า
อืม
แปด
แปด
จันทบุรี
เจ็ดไปแล้วหก
เจ็ด หก
ห้า
ห้า
สี
สี่
ถ้าฉะเชิงเท่ราอยู่ไหน
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนองคาย
หนึ่งไปแล้วแต่แรกเลยแต่แรก
มาวิดพื้นเลยค่ะ
หมดเวลา
<laughs> วิดพื้นเลย
เอาวิดีวิดีก็ได้วิดีวิดีง่ายๆ
วิดนี่วิดพื้น
เอาวิดีเอาวิดี
ลงพื้นลงพื้นโอเคหนึ่ง
เออฮึบ หนึ่งสอง โอ้ยโยโอ้โย
สอง สาม สี่
ได้แล้วได้แล้วโอเค
ห้า หก เจ็ด
อืม
แปด เก้า สิบ
เย้ โอ้ยมีอีกอ่ะอำนาจเจริญอ่า
โอ้
อะไรอีกเอ่อ ทางอีสาน อ่านครพนมหนองคาย บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดไปยัง
เอา
ลายัง
เออร้อยเอ็ดอย่าง
ร้อยเอ็ดมุกดาหาร
เอาแล้ว
มุกดาหารไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะอุบลอุดร
อุบลอุดรไปแล้ว
กาฬสินธุ์อ่ายังมีพอมีอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าเห็นไหมก็เป็นการเล่นง่ายๆเล่นในครอบครัวเห็นไหมครับเล่นกันทั้งสามคน
เออ เออ ความรู้รอบตัวด้วย
ได้ความรู้รอบตัวได้ได้เรียกว่านะแบบกดดันหนักเราก็ต้องแบบตอบให้ได้ใช่ไหมแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยเห็นไหมสองคนแม่ลูกไปคนละสิบสบายป๋า
เอาป่ายี่สิบ
ฮ่า คุณผู้ชนะผู้ชนะเดี๋ยวไว้ค่อยมีเกมหน้าค่อยมาเล่นกันใหม่นะอ่ะประมาณนี้นะครับเอาไว้เล่นกันได้ในครอบครัวเนาะชอบไหมจ๊ะน้อง
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยเล่นกันได้ง่ายๆทุกคนเล่นได้นะครับเย้
เย้
เอาไปเล่นกันดูนะ